สวัสดีทุกคนจ้า วันนี้การัญญะยังคงนำนิยายวายมารีวิวให้ทุกคนได้รู้จักกันอีกเช่นเคย แต่เรื่องนี้เนี่ยเป็นแนวกลับมาเกิดใหม่ของตัวละคร ที่บอกเลยว่าตัวละครนี้เนี่ยแซ่บสุดๆ กับนิยายวายเรื่องนี้เลยจ้า ตัวมัมอย่างแม่ขอดูแลลูกแฝดเอง เรื่องนี้เป็นผลงานจากคุณนักเขียนหัวหยอย ตัวมัมอย่างแม่ขอดูแลลูกแฝดเอง เป็นเรื่องราวของ แอล จี บี ที ตัวแม่อย่างเซี่ยเจินเจินที่ดันดวงซวยโดนโจรมาปล้นกระเป๋าที่เธอนั้นรักยิ่งชีพ มันจึงได้มีการยื้อยุดฉุดกระชากกันไปมา เพราะเธอนั้นไม่ยอมให้โจรนั้นเอากระเป๋าของตนเองไปได้ มันก็เลยทำให้เธอนั้นตกบันไดเลื่อนในห้างและจากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ แต่ทว่าตัวแม่อย่างเซี่ยเจินเจินจะมาตุยไปง่ายๆอย่างนี้ได้ยังไง ถึงแม้ว่าชีวิตของเธอจะสิ้นสุดลงในยุคปัจจุบัน แต่ดวงจิตของเธอนั้นย้อนกลับมาเกิดใหม่ในยุค แปดสิบ และร่างที่เธอนั้นเข้ามาอยู่ก็คือร่างของเจียวหยูเสียน ชายหนุ่มที่สามารถท้องได้แถมยังมีลูกฝาแฝดชายหญิงอีกด้วย แต่ทว่าอย่าได้ถามหาสามีของหยูเสียนเจ้าของร่างเดิมที่เจินเจินนั้นได้มาอยู่เลย เพราะเธอเนี่ยได้รู้มาจากความทรงจำของเจ้าของร่างเดิมว่าสามีของเธอนั้นมันชั่วช้าขนาดไหน และไม่ใช่แค่สามีอย่างเดียวเพราะครอบครัวของสามีเองก็ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ ครอบครัวนี้ทั้งกดขี่ข่มเหงสะใภ้อย่างหยูเสียนคนเก่าได้ไม่เว้นวัน แถมอีสามีคนนี้เนี่ยก็หมดรักแล้วก็ยังไปมีชู้รักคนใหม่ ทั้งๆที่เขาทั้งสองคนเนี่ยยังไม่เลิกกันเลย เท่านั้นยังไม่พอครอบครัวนี้เนี่ยยังลดศักดิ์ศรีของหยูเสียนให้เป็นเหมือนขี้ข้าคนหนึ่งเท่านั้น แต่ในเมื่อตอนนี้เจินเจินได้รับโอกาสให้มาอยู่ในร่างนี้แล้ว ต่อจากนี้เจินเจินจะทำให้ทุกคนได้จดจำเจียวหยูเสียนคนใหม่ ว่ามันจะแซ่บสะท้านทรวงได้มากแค่ไหน ในเมื่อตัวแม่ตัวมัมตัวมันดาอย่างเธอคนนี้ก้าวเข้ามา อย่าหวังเลยว่าจะมีใครหน้าไหนมารังแกเธอและลูกแฝดของเธอได้อีก การเอาคืนแบบเจ็บแสบมันกำลังจะเริ่มต้นขึ้น เธอรับรองได้เลยว่าหลังจากที่เธอได้เริ่มแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องสะสมกับที่เจ้าของร่างเดิมนั้นโดนกระทำเอาไว้ เธอไม่สนหรอกว่ามันจะทำให้เธอกับลูกๆเนี่ยลำบากหรือเปล่า เพราะเรื่องแค่นี้เนี่ยเธอสามารถดูแลลูกของเธอเองให้อยู่สบายๆได้โดยไม่ต้องพึ่งใครได้อยู่แล้ว ถ้าหากไม่เชื่อก็ลองดู แต่ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นได้ ตอนนี้เนี่ยขอให้เธอได้เอาคืนให้สะใจก่อนก็แล้วกันมาติดตามการเอาคืนที่แสบๆคันๆของเจินเจินที่ได้รับโอกาสให้มาเกิดใหม่อีกครั้ง ว่ามันจะดุเด็ดขนาดไหน ทุกคนเนี่ยสามารถเข้ามาติดตามอ่านเรื่องนี้กันต่อได้ที่ readAwrite เด็กดี Tunwalai และสามารถอุดหนุนอีบุ๊กเรื่องนี้ได้ที่ MEB ตอนนี้คุณนักเขียนจัดโปรโมชั่นลดราคาเหลือเพียงแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นจ้า เรื่องนี้เนี่ยเป็นนิยายวายที่นายเอกเนี่ยเป็นตัวแม่มากๆทุกคน จริตจักร้าเนี่ยคือได้ใจการัญญะไปเลยมันต้องแบบนี้สินายเอกยุคใหม่ที่ไม่ยอมให้ใครมากดตัวเองให้ต่ำลง เกลือมันต้องจิ้มด้วยเกลือ เมื่ออยู่กันดีๆไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่มาแล้ว โอ้ยตอนนี้ในการัญญะเนี่ยอินมาก เนื้อเรื่องเนี่ยคุณนักเขียนดำเนินเรื่องได้อย่างกระชับรวดเร็ว เต็มไปด้วยความสนุก ตัวละครทุกตัวที่ออกมาเนี่ยทำให้เนื้อเรื่องดูมีสีสันมากๆ นี่ขนาดว่าพระเอกเนี่ยยังไม่ทันได้ออกมาเลยนะทุกคน เนื้อเรื่องเนี่ยมันก็ชวนติดตามเอามากๆ เป็นนิยายที่บอกเลยว่าคุณนักเขียนเนี่ยเหมือนเขียนเพื่อเน้นให้นักอ่านได้สะใจ อยากเห็นอะไรก็ได้เห็นคุณนักเขียนนั้นไม่ปล่อยให้นักอ่านได้รอนานเลย เป็นเนื้อเรื่องที่เทียบได้เลยว่าตาต่อตาฟันต่อฟันไม่ต้องรอเวลาที่เหมาะสมแล้วค่อยจัด เพราะตัวละครเนี่ยจัดให้เลยแบบสะใจและทำถึงมากๆ เป็นนิยายที่พล็อตสนุกและน่าติดตามสุดๆ อ่านแล้วเนี่ยไม่เครียดอีกด้วย แถมยังสร้างความบันเทิงแทบจะทุกตัวอักษรเลย ใครที่มองหานิยายที่เน้นความบันเทิงอ่านง่าย แต่ว่าคงไว้ด้วยเส้นเรื่องที่สนุกแล้วแล้วก็บอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ควรพลาดเลยจ้า สุดท้ายนี้หากทุกคนชื่นชอบคลิปรีวิวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามการัญญะไว้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า